สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามจ้า ร้านอาหารเยอะขึ้นมากๆๆๆๆทุกคน รับบทเป็นนางแบบเลยนะ มันคือนมคาราเมลปั่นนี่เอง
ตอนมหาลัยอะพี่เป็นเด็กเรียนไหม ง่วงนอน
เขาว่างั้น
แต่น้องนี่ก็สวยที่สุดในมหาลัยแล้ว
เวลาเที่ยวเขาเที่ยวไหนกัน
ไปจอยกรุบๆกับเพื่อนหนึ่งกลุ่มถ้วน เพื่อนก็ไม่ค่อยชวนอีกเลย จะบอกว่าเป็น location ที่คุ้นเคยทุกคน ใครเห็นอิฐส้มก็คือรู้เลยว่าอยู่ที่มมสนะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นมหาลัยที่เมย์เรียนมา แต่อ้อนแต่ออกอยู่สารคามมาแต่อ้อนแต่ออกก็วันนี้จะพาทุกคนไปสำรวจมหาลัยกัน แล้วก็แบบว่าไปเที่ยวเที่ยวที่มหาลัยพอดีว่าเมย์แวบๆมาสารคามค่ะเลยพาทุกคนไปเที่ยวกันจ้า ทุกคนก็ตอนนี้เมย์อยู่ที่มใหม่นะคะ บอกก่อนว่าสารคามเนี่ยมสารคามนะคะมีสองเหมือนวิทยาเขตมีมเก่ากับมใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่มใหม่ ร้านแรกเนี่ยพาไปร้านนมอยู่ตรงข้ามตึกวิศวะเอ้ายังไม่บอกเลยว่าเรียนคณะอะไร เรียนคณะศึกษาศาสตร์นะ แต่ว่าวิชาเลือกวิชาโทต่างๆ ก็คือมาเรียนที่มใหม่เหมือนกัน แล้วก็ตึกวิทย์วะก็เป็นในหนึ่งตึกที่เมย์ต้องมาเรียนด้วยเหมือนกัน ไปจ้า เอ้ามีหนุ่มวิทย์วะอยู่ตรงนี้
เอ้ยนี่ก็หนุ่มมิว่านี่นะสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่วิศวะครับ แต่ไม่ใช่มอนี้
เอา
<laughs> งงเลย
นี่นี่นี่อันนี้ตึกวิศวะเห็นไหมเห็นไหม Faculty of Engineering ที่นี่ทุกตึกอะเป็นอิฐสีแดงคือ จะบอกว่าถ่ายตึกไหนก็คือเหมือนกันหมด เมื่อกี้ก็ไปถ่ายหลังห้องน้ำของตึกไหนก็ไม่รู้ก็คือรับบทเป็นมมสหมด เพราะว่าเป็นอิฐสีแดงหมดเลย เป็นsignature ของที่นี่ อันนี้ตึกวิศวะถัดไปเป็นตึกไอทีที่บอกว่าเป็นตึกที่สวยที่สุดของมหาลัย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูแล้วแหละ
ต้องไปดู
เขาเคลมแรงมากเลยพี่นิก
ได้ยินมาอีกทีนึงนะ ไม่รู้ว่าเคลมเองหรือคือคนเขาก็พูดกันว่าแบบเขามีบันไดแบบอุ้ยพี่ต้องอยากถ่ายรูปแน่เลยเป็นบันไดแบบสูงๆแล้วก็เป็นแบบคณะไอทีอะไรอย่างเงี้ยเขาว่างั้น
แต่น้องนี่ก็สวยที่สุดในมหาลัยแล้ว
หนูดาวเป็นลูกสะกบแต่ฉันม.6โรงเรียนบ้านหนองใหญ่เออ
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศคือเป็นร้านเล็กๆ อยู่ใต้ร่มไม้ แล้วก็อยู่ใกล้แบบอยู่ในเขตมหาลัยเลย ก็จะมีแบบพวกนมกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆกินกาแฟไม่เป็นก็กินแต่นมปั่น
อยากเห็นรูปพี่อ่ะ เห็นพี่บอกพี่มีรูปที่ถ่ายที่นี่ด้วยปะ
จริงอ๋อจะบอกว่าแต่ก่อนตอนมหาลัยก็คือรับบทเป็นนางแบบเลยนะมีคนมาถ่ายรูป
จริงเหรอ ดีกรีดาว
ไม่ใช่ดาวดาวโรงเรียนเฉยๆโอ้มหาลัยไม่ได้เป็นดาวส่วนสูงไม่ถึง
ดาวโรงเรียนไง
เพราะว่า
แล้วเขายังไงเขามาติดต่อ
สาวใส่ไม่นี่ก็คือแบบเขาก็จะแบบในหมู่ช่างภาพเขาก็จะมาติดต่อแบบมาถ่ายรูปได้ไหมครับขอถ่ายรูปเขาก็จะนัดช่างภาพมา get feel ป่ะแบบสมัยก่อนนะก็คือเป็นแบบอีเวนต์หนึ่งเลยนะ แต่ก็คือไม่ได้เงินนะได้แต่รูปเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำน้ำใช่ป่ะดิฉันก็รับบทแบบมายืนถ่ายรูปเป็นนางแบบไวยใสมาแล้วครับ คุณนิก อุ้ยเป็นหนุ่มโตข้างๆอ่ะหนุ่มคนนี้ เสียงจ้าผู้เบา แนมแนมแนมโตข้างๆตอบอะไร
หน้าเขากลัวเหมือนกันนะผู้เบา
ผู้เบาไม่ตอบ มันคือนมคาราเมลปั่นนี่เองตอนเด็กไม่เข้าใจรู้ว่าคือเล่าให้พี่นิกฟังว่าสมัยเรียนจะมีร้านนมตรงข้ามตึกวิทย์วะที่ชอบกินนมปั่นของเขามากเพราะว่ามันมากแล้วก็เหมือนเข้าใจว่าเขาแบบใส่วิปครีมหรืออะไรสักอย่างนะเข้าไปในที่ปั่นด้วยแล้วมันมันมากสรุปวันนี้เป็นคาราเมลแฮะ
รู้ความจริงเหรอ
โตขึ้นมาก็ได้รู้อย่างนี้เหรอ
หลังผ่านไป7 ปีนะ
เพิ่งเรียนรู้
ไม่แล้วอยู่ตั้งโยกลับมากินอะไรที่เนี่ย
อ๋อเออ
ไม่คือน้องเริ่มงงแล้วเนี่ยคือมันมี2 มแต่พี่เรียนมเก่าเป็นหลักแต่ว่าอยู่หอที่มใหม่
หอพักอะอยู่แถวมอใหม่เยอะมากดีๆก็เยอะมากก็เลยจะมาอยู่มอใหม่กันอาหารการกินคือมันก็เป็นย่านมหาลัยกว่ามันก็จะแบบอยู่ง่ายกินง่ายกว่าอะไรเงี้ยแต่มอเก่ามันเป็นในเมืองไงในเมืองหอพักก็น้อยแล้วก็แบบมันก็ยากๆอะแต่ก็คือเรียน50-50คือช่วงปี1ถึงปี3อะเรียนมอใหม่เยอะแต่ว่าช่วงปี3ปลายๆแล้วก็ปี4อะเรียนมอเก่าเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องมาเรียนวิชาเลือกอย่างที่บอกว่าวิชาเลือกทั้งหมดเรียนที่มอใหม่หมดเลย เปิดว้ามาทุกคนตอนนี้อยู่ที่มอเก่าแล้วนะคะแล้วก็ด้านหลังก็คือตึกคณะศึกษาศาสตร์นะจ๊ะ Anyway จะบอกว่าตึกนี้คือตึกใหม่ทุกคนคือเมย์ได้เรียนช่วงแบบปี4ท้ายๆแล้วเพราะว่ากว่าจะสร้างเสร็จคือใช้เวลาแต่ว่าตึกที่เมย์เรียนจริงอ่ะคือแบบมีความขลังเวอร์อยู่ด้านหลัง
อ้าว พี่โทษนะตั้งแต่พี่พาไปมันยะพี่พาไปพี่ไม่ได้เรียนอันนี้พี่พามามอเก่าแล้ว
อันนี้เรียนช่วงท้ายไงบั้นปลายของการใกล้จบการศึกษา
อ่า
แต่ว่าชีวิตการมาอยู่ตั้งแต่ปี1จนถึงปี3กว่าๆก็คืออยู่ตึกด้านหลังอีกเดี๋ยวพาไปเดินเดินพร้อมๆไปยังแต่ว่าจะพาทุกคนไปดูแบบร้านที่คิดถึงเป็นร้านลูกชิ้นคือแถวเนี้ยจะบอกว่ามันอยู่ในเมืองเนาะมันก็ไม่ค่อยมีร้านค้าไม่มีอะไรแล้วมันก็แบบมันไม่มีร้านสะดวกซื้อมากมายก็จะมีร้านลูกชิ้นเป็นคุณยายคุณป้าขายกับคุณลุงใช่ปะแล้วก็เป็นร้านขนมเป็นตู้น้ำเป็นตู้อะไรเงี้ยซึ่งเมย์ก็คือลงมาสถิตมากินประจำ
เนี่ยอุโมงค์นี้ที่น้องเคยเล่าให้ฟังปะ
ตัวนี้มีอุโมงค์ลับไม่ลับหรอก
แต่อุโมงค์อยู่ไหนอะ
เป็นอุโมงค์ของมอเก่าที่แบบอยู่ใต้ถนนใหญ่
ชี้พี่เหมือนนั่นแหละชี้ที่จุดเกิดเหตุ <laughs> จุดเกิดเหตุ
ไม่แต่จะเล่าให้ฟังว่าอุโมงค์เนี้ย ทุกปีจะปิดช่วงหนึ่งจะปิด ปิดตายไม่ให้รถเข้า
น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่น้ำท่วม
เอาเฉลยแล้วเหรอ
ผมแต่ว่าเขาปิดจริงมีช่วงปิดแล้วก็ช่วงเปิด งงมากแล้วก็ห้ามรถใหญ่ผ่านด้วย
เพราะว่าหลังคาจะไม่ถึงไงหลังคาจะสูงเกินไปไง
น่าจะใช่เหมือนกัน
อ้าว อ้าว อ้าว
อาถรรพ์ที่ติดใจมาตลอด3 ปี
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
A few moments later.
อะไร
เนี่ยร้านลูกชิ้น งงร้านลูกชิ้นไม่อยู่แล้วเป็นพระประธานมาแทน พระพุทธรูปเขาอยู่มานานมากเลยนะคือ4
ไป
ปีที่เมย์เรียนอยู่เขาก็คือไม่ไปไหนเลยนะเอาไม่เป็นไรไปดูตึกเก่าก็ได้ตึกเก่าอันไป
งงเลย
ฝาก
นี่แหละเห็นไหมว่าทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มันนานแล้วใช่ไหมตึกนี้ประมาณกี่ปี
ตั้งแต่มีมหาลัยมั้งคือไม่รู้ in detail แบบประวัติทั้งหมดแต่ว่าเมมาก็ตึกนี้ก็คือถือว่าเก่าแล้วอะตั้งแต่เมมาเรียนเลยก็คือเวลามาสายต้องขึ้นบันไดใช่ป่ะเพราะอาจารย์โหดมากเช็คชื่อไม่ทันแล้วคือบันไดอะน้องดูชันมาก ดิฉันวิ่งขึ้นตอนเช้าอาหารเช้าที่กินมาก็คือนี่ขึ้นมาอยู่ที่คอหอยมาแล้วขึ้นไปชั้น5ไหมลองดูไหมขึ้นไหม อุ้ยน่ากลัวอยู่เนาะ อุ้ยอุ้ย
มันไม่ได้อัตโนมัติพี่ มันเป็นตึกเก่าอะ
ลิฟต์ดับบ่อยด้วยนะ
เอ้า
แต่เขาอาจจะซ่อมแล้วก็ได้แต่สมัยนู้นอาจจะมีแบบบ้างหน่อยหลายคนไงรับน้ำหนักไม่ได้
ที่พูดอะไรตอนอยู่ในลิฟต์เนี่ยเก่งเลย
ตรงนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเมย์ได้เริ่มเรียนที่นี่เพราะว่าเนี่ยคือถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนเป็นห้องของอาจารย์ที่สอบสัมภาษณ์เมย์ตอนโควต้าคือเมย์ได้เรียนคณะนี้เพราะว่าได้โควต้าของมหาลัยใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็มานั่งรอแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็ผ่านจ้าก็เลยได้เรียนตั้งแต่แบบเหมือนรู้ผลตั้งแต่ม.6 เทอมหนึ่งหรือแรกๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นดิฉันก็เลยนั่นเลยปล่อยตามสบายแบบถลาเล่นลมจ้ะเพราะว่าหลังจากที่ได้ที่เรียนแล้วก็เลยชิลเลย
เมาเรื่องวิชาเรียนอะ
คือสาขาจิตวิทยาสังกัดอยู่ในศึกษาศาสตร์เมย์เรียนเกี่ยวกับแบบพวกแบบทฤษฎีพวกแบบพฤติกรรมพวกอะไรต่างๆประมาณนั้นอะเมย์มันลาแล้วอ่ะทุกคนทำไงดี คือจริงๆจะบอกว่าชีวิตมหาลัยเมย์มันเรียบง่ายมากเลยเลยไม่รู้จะเล่าอะไรนะทุกคนตื่นมามาเรียนแล้วก็กลับแล้วก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอสมัยก่อน
เฮ้ยเป็นจุดที่เริ่มทำคลิปใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่ามันคือจำได้เลยว่าช่วงปี2อ่ะว่างมากแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วช่วงนั้นอินแต่งหน้าอินแบบเรื่อง beauty มากก็เลยนั่นแหละดิฉันเลยไปยืมกล้องเพื่อนมาแล้วก็นั่นแหละ
ทำหายหายเพราะว่าเดี๋ยวเรียนเดี๋ยวว่างเดี๋ยวไม่ว่างเดี๋ยวเรียนหนักเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ตอนมหาลัยอะพี่เป็นเด็กเรียนไหม
คือรู้สึกว่าเป็นคนที่เรียนแล้วไม่เข้าใจอ่ะง่วงนอน
ไม่ทำไมพี่ถึงเข้าเรียนที่นี่ก่อนคณะนี้ก่อนเพราะอะไร
ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเมย์ก็ไม่ค่อยรู้จักคณะเยอะมากนักเท่าไหร่แค่รู้สึกว่า
มันยังมีไม่เยอะด้วยป่ะสมัยนั้น
ใช่คือ การค้นหาตัวตนน่ะมันก็รู้สึกว่าเราอ่ะไม่เก่งอะไรเลยเนาะก็จับจุดแค่ว่า
ภาษาเราก็ไม่เก่งเนาะวิทยาศาสตร์เราก็ไม่เก่งเนาะคณิตก็ไม่
เราทำไมเราไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยเนาะก็เลยคิดว่าจิตวิทยาดูแบบว่าต้องเริ่มเรียนใหม่ทั้งหมดแบบอ่านเอาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดไปเองทั้งหมดเลยนะทุกคนก็เลยเป็นคณะนี้ละกันแล้วก็แบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพอตั้งเป้าหมายได้แบบเป้าปุ๊บก็สมัครเลยสมัครแล้วก็สอบติดเลยงง
สอบแกดแพทเก็บคะแนนแล้วบวกกับเกรดแล้วก็ยื่นโควต้าแล้วก็ได้เลย
อ่า
ฉันก็เลยภาพตัดมาแล้วก็เนี่ยเรียนจบแล้วก็คือจบมาแบบเพื่อนช่วยกันเคี่ยวและเข็นนะเพื่อนช่วยกันเข็นแบบลากลากขึ้นคือแบบว่ามันก็หนักอยู่นะคือมันทฤษฎีเยอะอะแล้วมันก็ความเข้าใจเยอะต้องจำก็เยอะแล้วดิฉันก็คืออะไรเอ่ย
ระหว่างนั้นก็ทำ YouTube ไปด้วยแล้วหนึ่งแต่งหน้าอินกับอะไรอินกับแต่งหน้าและอีกสอง
ตอนนั้นจะไปเรียนก็ยังมานั่งทำคลิปแต่งหน้าก่อนไปเรียนอยู่เลยแล้วเพื่อนก็โทรตามแล้วก็นั่นนี่
ตอนนั้นคือชอบใช่ไหมชอบแต่งหน้า
ชอบมากคือตอนนั้นแบบว่าอินมากเข้าแบบเข้าเว็บเข้าอะไรดูเครื่องสำอางทุกวัน
ตัดภาพมาทุกวันนี้
ตัดภาพทุกวันนี้
ทฤษฎีไหนที่พี่จำได้แล้วก็ชอบที่สุด
ฝึกสุนัขทฤษฎีฝึกสุนัขที่ทุกคนที่เรียนเป็น basic อันนี้เป็น basic ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
สั่นกระดิ่งแล้วให้อาหาร แล้วต่อไปแล้วน้ำลายไหล
เอาใหม่
สั่นกระดิ่งให้อาหาร
เอาใหม่
<laughs> เออถูกแล้วให้อาหารหมาน้ำลายไหลแล้วก็มากินใช่ไหมแล้วทำไปเรื่อยๆต่อไปก็สั่นกระดิ่งก็ข้ามมาน้ำลายไหลเลย
เข้าใจปะพฤติกรรมอ่ะการเรียนรู้พฤติกรรมอ่ะคือทุกคนจะบอกว่าทฤษฎีน่าสนใจเยอะมากแล้วก็มันคือการเรียนรู้กับพฤติกรรมคนคือการเข้าใจมนุษย์ว่าเอ้ยคนเราอ่ะทำอย่างนี้เพราะอะไรแล้วก็แบบสาเหตุเพราะอะไรอันนั้นแหละชีวิตมหาลัยในส่วนของ part ของความรู้ก็คืนครูหมดแล้ว
เวลาเที่ยวเขาเที่ยวไหนกัน
คือกิจกรรมเด็ดของเมย์คือไปร้านนมไปกินนมแต่ว่าก็คือเพื่อนเอยก็ไปร้านลงร้านเหล้าเพื่อนก็ไปนะเมย์ก็เคยแบบไปจอยกลุ่มๆกับเพื่อนหนึ่งกลุ่มทวนตอนนั้นจำได้จำความได้ว่าเมาคือเหมือนตอนนั้นแบบว่ารู้สึกว่าแบบสนุกอยากสนุกดิฉันแบบรัดไงรีบฉันก็กระดกกระดกปุ๊บเมาอ้วกคืออะไรเอ่ยลำบากเพื่อนเพื่อนต้องพาไปอ้วกใช่ปะอะไรเพื่อนดูแลดีมากทุกคนดีมากแล้วแต่ไม่มีอะไรมากแต่หลังจากนั้นก็คือเพื่อนก็ไม่ค่อยชวนอีกเลย <laughs> ก็ฝังใจนิดนะเหมือนว่าเราก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นโตมาคือถ้าจะอ้วกอ่ะเมียห้ามให้คนโดนตัวเด็ดขาดเลยนะแบบว่า
อย่ามายุ่งขอแบบขออนุญาตดูแลตัวเองนะทุกคนแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ไปกอดโถอ้วกอยู่คนเดียวเป็นต้น
ประมาณนี้แหละไป hang out กับแบบเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยยิ่งก็จะยิ่งเกรงใจมากก็จะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรทุกคนแต่สภาพคือไม่เหมือนเราทุกคนเขาก็เป็นห่วงเพราะว่าเดินเซเดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราก็แบบจริงๆมันก็มีสติอยู่แหละหรือเปล่าก็มีแต่ก็จัดการเองได้เพราะว่าเกรงใจคนอื่นกลัวคนอื่นแบบเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเมาง่ายจริงนะผู้หญิงคนนี้
เอาทำไมเป็น topic เรื่องเนี้ย
จริง
นี่แหละชีวิตมหาลัยคือมีแค่นั้นคือแบบเที่ยวกลางคืนอะน้อยมากเมย์ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยงงเหมือนกันไปกินแต่หมูกระทะแล้วก็จบแล้ว
นะคะวันนี้เรามีเสียงจากทางบ้านเสียงหนึ่งแบบว่าเห็นพี่เมย์มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเขาดังไหมตอนมหาลัย
ไปเดินเดินไปไหนก็มีคนรู้จัก
โอ้
เอ้ยจริงเหรอ
ก่อนดังดัง
จริงไหมดังเลยเหรอ
จริงเหรอฉันดัง
ตั้งแต่จีบัน
เอ้ยจริงเพราะแต่ก่อนแบบลงเว็บจีบันพันทิปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก่อนจะทำ YouTube ใช่ไหม
สมัยเดบิวต์
สมัยนู้นน่ะจีบันดังกว่าตอนนี้อีก
ก็คือ
เอ้า
เอาแปลกๆแล้ว
ทุกคนก็จะมาชวนไปเขาไปถ่ายรูปถูกไหมคือเมื่อก่อนมันจะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนเป็นนางแบบช่างกล้อง
มันก็จะมีทริปอะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่มั้งพวกทริปถ่ายรูปใช่บัน
มีทริปไปถ่ายรูปไงแต่งหน้าอยู่นะแต่แต่งหน้าสเต็มนะ
แต่พี่ติดขนตาปลอมอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่ก่อนติดขนตาปลอมแบบอุ้ยแต่ก่อนจริงจังมากแต่งหน้ามาเรียนก็คือบล็อกตาดำนะแต่ช่วงปีแรกๆนะกิจกรรมเห็นไหมมีอีเวนต์วัยเด็ก
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ก็คือรับบทถ่ายแบบ
แต่เล่าได้หมดเลยนะนอกจากเรื่องเรียน
ถ้าพี่เป็นเด็กม.6 ตอนนี้อ่ะ พี่จะเรียนคณะอะไร
ก็คือเพิ่งรู้ตัวตอนที่โตๆนี่แหละว่าแบบจริงๆอะชอบภาษาเพราะว่าเมย์เรียนเอกจิตตะใช่ป่ะแล้วก็เรียนโทอังกฤษแล้วตอนที่เรียนโทวิชาโทอะ
คือสนุกมากชอบมากเข้าใจแบบสอบก็ได้คะแนนดีคือทุกอย่างดีมากในฝั่งของภาษา
เมื่อเทียบกับวิชาเองอะนะ
ก็คิดว่าเออสงสัยเราต้องชอบภาษาแน่เลยอะเราต้องหัวไปได้ดีด้านภาษาแน่เลยอะ
ก็คิดว่าที่ฉันแบบรับบทเป็นเด็กม.6 ตรงนี้ฉันจะไปด้านภาษาเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตึกไอทีที่ณช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเป็นตึกที่สวยที่สุดในมหาลัยเพราะว่าแบบเขามีลานด้านหน้ากว้างๆแล้วก็มีบันไดแบบขึ้นไปโล่งๆก่อนหน้านี้มันโล่งๆกว่านี้นะทุกคนแล้วก็เขามีเหมือนแบบวงเวียนปูนอยู่ข้างในน้องอาจจะไม่เห็นด้านในเป็นแบบเป็นเขาวงกตตรงเนี้ยแต่ใดๆก็ตามความทรงจำเกี่ยวกับตึกนี้ก็คือมาถ่ายรูปแค่นั้นเลยแล้วก็ไม่เคยสัมผัสอะไรในตึกนี้อีกเลยทุกคนกำลังเดินเข้าเขาวงกต ลาน
มันห่างไกลเขาว่าเขาก็กดเยอะอยู่นะน้อง
อ๋อ โทษนะ งง
คือความทรงจำ
พี
เป็นความทรงจำสีจาง
่เมย์
จำได้อ๋อเมย์ยืนถ่ายรูปแค่แบบแถวเนี้ยแล้วก็แบบ อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่ตรงเนี้ยเป็นมุมฮิตถ่ายรูปนะช่วงนึงนะทุกคนตรงนี้คือแบบเหล่าบรรดาแบบนางบ่งนางแบบมาถ่ายกันเยอะมากเลยนะแล้วก็แต่ก่อนบันไดตอนที่จำได้มันกว้างกว่านี้มากเลยอะตอนนี้มันไม่กว้างแล้วอะตอนแรกมันโล่งเลยนะหรือเมย์กำลังงงว่าแบบว่าแต่ก่อนมันรู้สึกว่ากว้างกว่านี้ตอนนี้มันไม่ได้กว้างแล้วหรือเมย์อาจจะแค่ไม่เคยเห็นบันไดที่มันกว้างมาก่อน
ก็มันก็ ไม่พี่หรือเราตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ไม่เป็นไปได้ไหม
หรือมันหดมันอาจจะหดก็ได้
เออหรือมันก็หด
โอเคน่าจะเป็นมันโหดมากกว่า
มีสองอย่าง ไม่แต่ต้องพี่มาเคลียร์ข้อสงสัยก่อนวงกตอ่ะ
เอาก็แล้วก็ชวนเดินอย่างนั้น
เขาวงกตอ่ะคือน้องนึกว่ามัน แบบว่าโอ๊ยสับสนสับสน
ไม่ใช่แค่น้องที่คิดพี่ก็คิดว่าข้างในมันเป็นเขาวงกตพี่ก็เข้าใจมาโดยตลอดแต่ตรงนี้สวยไหมมีนี่ไงมาร์คซักเคอร์เบิร์กสตีฟจ็อบส์คนขวาสุดคือใครคะพี่นิก
บิลเกต
ที่งอบิลเกตเขา
ตอนนี้ต้องเพิ่มอีกคนแล้วนะ
หน้าเล็กจัง ใคร
ใครพี่นิก
พี่ไง
ไม่ใช่
เอาใคร
คนนั้นไงอีลอนมัส
มาถึงแหล่งแบบว่าปากท้องของมมส.ก็คือตลาดน้อยทุกคนเป็นแบบว่าเป็นเหมือนโรงอาหารขนาดใหญ่แล้วก็รวมร้านอาหารมากมายอย่างนี้นะคะเขาเรียกแต่ก่อนจะเป็น outdoor ไม่ได้มีหลังคาแล้วก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นเหมือนตลาดน้อยเป็นเหมือนคลองถมเป็นเหมือน night market เป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือย้ายมาเป็นหลักเป็นแหล่งคือตรงนี้นะคะเป็นแถวหอพักหอไนท์นี่คือตอนนี้เราอยู่แถวโซนมอใหม่แล้วใช่ปะแล้วก็จะร้านอาหารเยอะมาก
พี่มีอาหารในความทรงจำไหม
มีตอนมัธยมที่จำได้ก็คือซูชิที่ตลาดน้อยแต่เป็นสมัยตลาดน้อยเวอร์ชั่นเก่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะนะสมัยเด็กเนาะก็ไม่เคยกินซูชิแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือซูชิที่อร่อยที่สุดแล้วก็แบบไฮโซโกหรูตอนนั้นชิ้นละคำละ5 บาทหรือ10 บาทนี่แหละก็เป็นซูชิที่ตลาดน้อยไม่เก่งอย่างนึงมีขนมเบื้องเจ้าประจำแบบจำคนขายได้เลยคนนี้เขาขายมานานมากอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ยังเขายังขายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปลองหาดู ขายตั้งแต่สมัยตลาดน้อยฝั่งนู้นเลยใช่ปะ กี่ปีแล้วอ่ะ
ประมาณเกือบ20 ปี
จะ20 ปีแล้วอ่ะจริงคือเมย์จำลุงคนขายได้เลยลุงคนนี้แหละ เอานมหมี่กล้วยปั่นค่ะ หวานน้อย ทุกคนดูดีมากเลยเหอะแบบว่าไม่กี่ปีให้หลังคือแบบว่ามันดูดีจังเลยอะ โต๊ะแม้กระทั่งโต๊ะอะแต่ก่อนก็เป็นไม้หินนะตรงเนี้ยเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
อืม อืม อร่อย อืม
นี่ไงซูชิในวัยเยาว์ซูชิคำละ7 บาทครับ
ขึ้นจาก5 บาทแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วน่าจะราคาขึ้นตามกาลเวลา อร่อย ชิ้นนี้ดีกว่าขนมเบื้อง
ในตำนาน
10 กว่าปี
อืม
เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
อร่อย จำไม่ได้แล้ว ชีวิตนี้กินขนมหวานมาแบบว่ากินขนมเบื้องมาแบบเยอะมาก กินจนลืมไปหมดแล้ว อร่อยอาหารวัยเด็กก็จะเป็นเนี้ยขนมเบื้องเครปญี่ปุ่นน้ำปั่น
โตเกียว ซูชิ 5 บาทอะไรอย่างงี้ปะ
โตเกียว ร้านอาหารเยอะขึ้นมากๆมากๆมากๆทุกคนก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ก็พามาแบบว่าย้อนวัยสมัยมหาลัยกันแบบว่าขำๆกุ๊กกิ๊กไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไม่ขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จากพี่ตอนเรียนเปล่า
นี่ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ดังเฉพาะตอนเรียนนะ จบมาก็ยังดัง
เมาส์เลยดิฉัน
ดิฉันบอกว่าคุณไม่ได้ดังแค่เฉพาะตอนเรียนนะเนี่ย
คุณดังเปิงด้วย
อะไรนะจมูกบานเหรอ มุกอีสานเหรอ
มุกอีสาน